โอเคค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันหลังยิมนะคะ วันนี้ค่ะเรามีเพื่อนอีก2คนค่ะ มาพูดคุยกับเราด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่
เ
บ
ะ
ค่ะ คนแรกนะคะ น้องบีบี้ค่ะ
ดีนะครับ
สวัสดีค่ะ อีกคนนึงค่ะ แม่โกะค่ะ
สวัสดีค่ะ โกะค่ะ
โอเคค่ะ ก็ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนของ
อือหือ
โต้นะคะ ที่มาที่ยิมด้วยกันเนาะ โอเค EP แรกขอแบบสบายๆง่ายๆเลยนะ
อืม
ทำไมถึงมาที่ยิมกันคะ <chuckles>
มาที่ยิมเหรอ
เออ
ก็ออกกำลังกาย
ทำไมถึงมาออกกำลังกาย
ใกล้บ้านใกล้บ้าน
<chuckles>
โอเค
เดินได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็
โอเค
อืม
การที่มาออกกำลังกายที่ยิมใช่ไหม
อืม อืม
ก็คิดว่าเราจะต้องอายุก็ค่อนข้างที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อือหือ
อืมอืม
เราก็ต้องมีการ maintain หรือ
อืม
maintenance ตัวเองเรื่อยๆก็อยากจะ
อืม
มาออกกำลังกายตัวเองเพื่อสุขภาพ
อืม
เออเออ
อืม
ที่ให้มันสม่ำเสมอในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ
อืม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 แล้วโกะล่ะ
อืม อือหือโกะอะค่ะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของหุ่นตัวเอง
นี่
เพราะว่าคือ <chuckles> รู้สึกว่าเฮ้ยหุ่นเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว
อืม
ในวัยนี้ก็คือเออ
อืม
เริ่มเข้ายิมดีกว่าอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยอา
อือหือ โอเค
อา
แล้วทั้งสองคนอ่ะเข้ายิมกันมานานหรือยัง
อ่ะพี่กบก่อน
อ๋อหลายปีแล้วแล้วก็หยุดแล้วก็หยุดไปแล้วก็เนี่ยกลับมาเข้าใหม่ อือหือ
อืม
ของบี้เริ่มยิมเนี่ยคือตั้งแต่อายุประมาณ19เลยครั้งแรก
เด็กมาก
ใช่ใช่ใช่
ใสๆ
ใช่กำลังช่วงในวัยแบบฮอร์โมนวาวุ่น
ว้าว
โอเค
เราก็ต้องออกกำลังกายเนาะเพื่อร่างกายแล้วก็เพื่อความสวยงามของ
<laughs>
body ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อา
โอเค
ก็ตั้งแต่19เป็นต้นมาเรื่อยๆ
อือฮึ
อืมอืม
อืม
ใช่
แต่ก็คือยังแบบทำได้อย่างต่อเนื่องมาเลย
อืม
ก็มีช่วงที่พักบ้างเพราะว่าออกกำลังกายอะถ้าเรายิมเฉยๆโดยการ
อือหือ อืม
weight training เฉยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเบื่อ บางครั้งอาจจะรู้สึกว่า
อือหือ
อุ๊ยไม่อยากจะไปยิมแล้วอะเบื่อจังเลยต้องไปนั่งยกๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีช่วงที่พักผ่อนที่แบบว่าไม่มีไฟที่จะไป
อืม อืมอืม
อืม
แต่ก็
อืม
พักได้ไม่นานครับเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเนาะ
อือหือ
อืม
เราก็ต้องหาเรื่องกลับไปยิมอยู่ดี
อือฮึ
โอเค
ใช่
อืม
ทีนี้มาที่คำถามว่า
อืม
อย่างทุกคนอะเป็นคนที่ออกกำลังกายกันอยู่แล้ว
อืม
ปกติเนี่ยนอกจากในยิมอะมีออกที่บ้านด้วยไหม feel แบบการออกกำลังกายในยิมอะกับการออกที่บ้านมันต่างกันไหม อ่ะขอโคก่อน
โกะเนี่ยนะคือจะไม่เป็นคนออกกำลังกายที่บ้านเพราะว่าคือ
อืม
บรรยากาศมันไม่ได้คือจะเป็นคนที่ออกกำลังกายต้องมีบรรยากาศแล้วก็มีเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่พออยู่บ้านเนี่ยคือ
อ่าเข้าใจ
รู้สึกว่าเคยแบบว่า วิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าก็รู้สึก <tsk> มันไม่ feel อะ
อืมมันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ เหมือนอยู่ยิม
อืม
เออ
เออถ้าอยู่ยิมก็คือแบบจะแบบโอ้โหสนุกแล้วก็เล่น
มีพลังจากเพื่อนรอบข้างอืม
มีพลังเออประมาณ อืม
ของบี้เหรอ
อืม
แตกต่างกันมากนะเพราะว่า
อืม
โดยส่วนตัวเป็นคนที่ บังคับตัวเองไม่ค่อยจะได้อะ
อ๋อ
ถ้าอย่างเราไปยิมอย่างเงี้ยเรามีเทรนเนอร์ใช่ไหมครับเทรนเนอร์ยังสามารถบังคับเราได้ว่าให้ยกเซตนี้ให้ครบ
อาๆอะฮะ
อ่าฮะ
แต่อย่างของบี้อะถ้าอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยช่วงโควิดเราเคยออกกำลังกายที่บ้านกันเนาะ
อ่าใช่
อืม
เราจะต้องมีช่วงออกกำลังกายที่บ้านเราก็จะทำได้ไม่ครบเซตบ้างทำได้ไม่ครบท่าบ้าง
อืม หรือถ้าไม่ถูกต้องบ้าง
ใช่ คือเหนื่อยเราก็พักอะไรอย่างเงี้ยเออเหนื่อยเหนื่อยเราก็หยุดโดยที่แบบไม่ได้มีใครมาบอกเราห
อืม
โอเค
รือว่าไม่ได้มีใครบังคับเราทำให้การออกกำลังกายเนี่ยอาจจะทำได้ไม่เต็มที่แล้วก็ feeling เนี่ยอาจจะไม่เท่าข้างนอกเพราะว่าบรรยากาศมันไม่ได้ด้วย
อืม
อืม
อืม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 โอ
อืม
อืม
เคทีเนี้ย ชอบชอบออกกำลังกายแบบไหนอะชอบแบบมีเทรนเนอร์หรือว่า
อืม อือฮึ
ชอบเล่นเองมากกว่ากันเพราะว่าอย่างบางคนอะเขาก็ไม่ได้ชอบแบบมีเทรนเนอร์นะเขาอยากเล่นเองเงี้ย
อืม อื มๆๆๆๆ
โกะว่าไงอะ
โกะอะชอบเล่นเองมากกว่า
เหรอ
เออ
อ๋อเออทำไมอะ
คือไม่ คือรู้สึกว่ามันคือเรารู้สึกว่าเราเป็นอิสระ
อืม
อืมอืมอืม
มากกว่าคือเราอยากเล่นอะไรเราก็เล่นอยากเข้าคลาสไหนก็เข้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือเหมือนเวลาด้วยเวลาคือเวลาเรา มันอาจจะแบบไม่ได้ว่างแบบที่จะนัดเทรนเนอร์แบบต้อง plan ล่วงหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอการมาออกกำลังกายเองเนี่ยคืออยากมาเมื่อไหร่ก็มาเลยเข้าคลาสเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง
อ่าฮะ ก็มา
plan ล่วงหน้า
อืม
อืมอืม
อือฮึ
สำหรับบี้ก็คือเป็นคนที่ใช้เทรนเนอร์ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่19
ใช่คือไม่สามารถทำอะไรได้ตัวเองได้คือแบบบอกอย่างที่บอกว่าเป็นคนบังคับตัวเอง
คือต้องมีแรงผลัก
ยาก
อะฮะ
ดันจากคนนอกมาก่อน
ถูก
อืม
อ๋อ <chuckles>
ต้องคือเราต้องมีแรงผลักดันจากคนนอก
เออ
แม้แต่การไปยิมอะถ้าเราไม่มีเทรนเนอร์อะเราก็จะขี้เกียจไปแล้วสมมุติ
อา
โอเค
ว่า อย่างมีเทรนเนอร์เรายังคิดว่าอ้อวันนี้เรานัดเทรนเนอร์
อา อา
เราจะเบี้ยวนัดเขาไม่ได้นะฉันเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าตื่นมาฉันก็ต้องไป
อ๋อ
อืมต้องมีความรับผิดชอบ
ใช่มันก็จะเพิ่มความรับผิดชอบในส่วนนี้ที่ว่า
ตรงข้ามกันเลย <chuckles> เออเออ
ทำให้เราอะอยากไปยิม
อืม
เออ
เพราะว่าไปเทรนเนอร์การที่มีเทรนเนอร์ก็จะทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายได้
อืม
เต็มที่มากขึ้นถูกต้องมากขึ้นแล้วก็ ครบแล้วก็ร่างกายเราเนี่ยการที่มีเทรนเนอร์ก็จะเปลี่ยนแปลง
อืม
เหรอมัน
ร่างกาย
อืม
เห็นเลยใช่ไหม
เปลี่ยนแปลงเห็นครับเพราะว่าถ้าเวลาเล่นเองอย่างที่บอกว่าเล่นได้ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ถึงแล้ว
อืม อืม อืมอืม อือฮึ
อืม
แต่ว่าถ้ามีเทรนเนอร์เขาช่วยดูแลเราอะมันก็จะทำได้
อื ม
จนถึงวันตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็คือรู้ใช้เทรนเนอร์มาตลอด
อืม
อืมโอเค
อืมใช่ครับ
แล้วอย่างพวกเราเนี่ยก็คือเล่นแบบคลาสด้วย
อือฮึอือฮึ
อืม
อา
คลาสในยิมมีคลาสอะไรที่แบบชอบมากอะไรเงี้ยบ้างไหมขอเลย
ใช่อืม โกะจะชอบ bodypump
อืม
เพราะ bodypump คืออะไรเอางี้ก่อน
bodypump ก็คือการยก weight คือเป็น weight cardio เนาะ
ที่มีเพลงไปด้วยใช่ไหม่
ใช เราก็รู้สึกว่าแบบเออ
อืม
มันถ้าเราไม่ได้ใช้เทรนเนอร์ไงเราก็จะแบบไม่ได้ weight ใช่ไหมแต่พอคลาสเนี้ยมันได้ครบทุกอย่าง
อ่า เป็น total body
ได้ทั้ง weight เออได้ทั้ง cardio แล้วก็แบบ มันแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของหุ่น
เหรอ
อืม
จากคลาสนี้
อืม
ใช้เวลานานไหมโกะกว่าที่แบบจะเห็นผลอะ
อื
สำหรับของโกะเอง
มก็ 4-5 เดือนนะ
เหรอ
เออ
อืม
ก็ไม่นานนะเออ
ก็รู้สึก เออรู้สึกว่าพอเอ้ยรู้สึกเอ้ยมีกล้ามเนื้อ มีกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วน้ำหนักขึ้นด้วยนะ
อืม
อืม
เออ
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของการเข้าคลาสอะ
ค่ะ
มันก็คือการที่แบบ heart rate เรามันดีขึ้นหายใจได้แบบมากขึ้นแข็งแรงแต่เหมือนกล้ามเนื้อ
อาแข็งแรงขึ้น
อืม
ใช่อืมอืม
หัวใจมันแข็งแรงขึ้น
อ๋อโอเค
ใช่
อือฮึ
แล้วของบี้ล่ะคะ
ของบี้เหรอบี้เป็นคนที่ชอบไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆเนาะ
อือฮะ
แต่เป็นคนชอบ
อา
cardio ให้ไปเดินที่ลู่นี่ก็คือ10นาทีนี่เหมือน1ชั่วโมง
อา เออเป็นเหมือนกัน
<laughs> ไม่สามารถจะทำได้โอ๊ยเมื่อไหร่จะครบเวลาสักทีอะไร
อันนี้เป็น เออ
โอ
อย่างเงี้ย
เออมองแต่ไอ้ตรง
เค
ใช
นาฬิกานั่นน่ะ <laughs>
่ อันนั้นน่ะเป็นข้อที่ทำมันเป็นความแบบ ไม่ดีเนาะสำหรับหนูอะหนูก็เลย
เออ
อ่าฮะ
คิดว่าเออลองไปเต้นดูไหม
อ่า
อืม
ก็เลยลองไปเข้าคลาสเต้น
อือฮึ
อืม
คลาส Body Jam คลาส Zumba อย่างเงี้ยครับผม
อืม
อันนั้นน่ะ45นาทีเหมือนแป๊บเดียว
อืม
เหนื่อยม
แต่
อืม
าก
ใช่แต่เหนื่อยแล้วก็ได้ cardio เต็มที่นอกจากได้ cardio ในคลาสเต้นน่ะเหมือนสมองเรามันเปิดโล่งแล้วมันแบบเหมือนได้รับการปลดปล่อยอะไรบางอย่างทำให้เรามี
อื มๆๆ อืม
เออ
ความสุขในระหว่างคลาส
เออจริง
อืม
มันเหมือนมันได้เคลียร์บางอย่างออกไปอะ
ใช
อืม
ความเครียดความอะไรมันหายไปหมดเลยนะ
่
อืม
ในระหว่างคลาสนั้น
ใช่ไหมเออ
ใช่ๆ
ถูก
เราแบบเพื่อนๆในคลาสก็ส่วนใหญ่น่ารักมา
น่ารักมา
ก
ก
เออ
เออ
ก็เป็นอีก
อืมๆๆ
จริง
เหตุผลหนึ่งเลยเนาะที่แบบอยากให้มายิมอยากมายิม
ใช่
ใช
เพราะแบบเฮ้ย่ได้มาเจอเพื่อนอะ
มาเจอเพื่อนถูก
ใช่อันนี้ก็จริง
อืม
เพื่อนนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้แบบว่าเอออยากตื่นมาเพื่อที่จะมา
มาที่ยิม
ใช่
ยิมมาเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอออันนี้เราก็เป็น
อืม
อืม
ก็เลยทำให้เราไม่เจอกันนะ
อาใช่ๆๆ
<chuckles> โอเค
อืม
แล้วปกติอะขอถามเพิ่มหน่อย
อา
อืม
มีแบบแบ่งไหมคะว่า
อืม
วันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะต้องออก cardio เท่าไหร่ออก strength training เท่าไหร่หรือว่าอย่างของบี้อะบี้มีเทรนเนอร์ใช่ไหม
อือ อืม
ก็คือบี้ให้เทรนเนอร์จัดให้เลยไหมหรือว่าก็คือเอามา mix กับของตัวเองด้วย
บี้เนี่ยด้วยความที่ว่า train มาตั้งแต่นานแล้วอะ
อือหือ
จนปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นหลัก
อืม
เนาะว่าเราอยากจะทำอะไรเมื่อก่อนเคยนั่งยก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 โดยการมีเทรนเนอร์ไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยให้เทรนเนอร์บอกว่าต้องไปวิ่ง20นาที30นาทีต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันกลายเป็นว่าเราไม่มีความสุข
อืม
จนมา2ปีหลังเนี่ยครับเรา balance ใหม่ว่า เราอยากให้ชีวิตเรามีความสุขด้วยอะเราไม่ได้อยากให้เทรนเนอร์มาบังคับเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มี train แค่อาทิตย์สัปดาห์หนึ่งอะ4วัน
อืม
แล้วก็ในระหว่างสัปดาห์เราก็จะมีการ
อืม
cardio สองคลาสก็คือการเต้นซุมบ้าไป
อืม
อ่า
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง
โอเค
pilates หรือว่าไปบันจี้จัมป์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อ๋อที่เป็นแบบบน
ใช่ bungeeworkout ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่เป็นแบบว่าแบบบนสลิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนั้นก็คือ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากแต่ว่าสนุกแล้วก็
เหรอ
การที่เราไม่เคยทำอะไรแบบนั้นมันก็ทำให้เรามันได้รับความแปลกใหม่มันก็จะตื่นเต้นแล้วก็ไม่น่าเบื่อ
อืม อืม อืม
เออดีเนาะ
อืม
อืม
เออแล้วอย่างของโกะเป็นยังไงบ้าง
โกก็ไม่ได้แบบคือ
ไม่ได้แบ่งแบบชัดเจน
เออไม่ได้แบ่ง
อืม
อืมอืม
ชัดเจนคือเล่นตามแบบ ตามเอาง่ายๆเลยคือเอาเวลาเป็นหลักก่อน
อือ
อืม
ว่าเออวันนี้มีคลาสอะไรแล้วแบบ
หือ อืม
เวลาเราอยากสะดวกที่คลาสไหนเราก็เข้าไปเล่นเลย
อืมอืม
อืมประมาณนี้ก็จะมีแต่ยืดถ้ายืด stretch ใช่ไหมก็จะมีpilates บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของ
เออ
pilates เพราะว่าช่วงเนี้ยเห็นคนแบบฮิตเล่นกันมากเลย
เราคิดว่า pilates เนี่ยทำให้หุ่นเปลี่ยนได้นะ
เหรอ
ใช่ คือมันจะคือถ้าเข้า pilates คือจะกล้ามเนื้อจะแข็งแรงขึ้นจะ firm ขึ้นเออ
อือหือ เหมือนแบบว่าได้ใช้กล้ามเนื้อมัดที่ไม่
อืม ได้ใช้กล้ามเนื้อ
อืม
ค่อยได้ใช้
ใช่ แล้วก็ออกกำลังกายทุกส่วนนะ
อืม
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 อืมทุกส่วน
อืม
โอเค
แกนกลางแกนได้แกนกลาง
ทีนี้ ได้แกนกลางด้วยใช่ไหม
อ๋อ
core body อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
ใช่
ทีนี้แบบ
อืม
อย่างเพื่อนๆหลายคนอะเพื่อนเราอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ก็บางคนเขาก็จะอยากออกกำลังกายนะแต่เขาก็บอกว่าไม่มีเวลา
อืม
ทีเนี้ยอย่างพวกเราอะก็คือเราออกประจำเนาะ <chuckles> ก็เจอกันบ่อยอะก็แบบเรา
<chuckles>
อืม
ก็เออทำไมแบบทุกคนสามารถที่จะแบบ
อืม
แบ่งเวลามาตรงนี้แบ่งเวลากันยังไงมีเทคนิคยังไงที่ทำให้แบบ เออสามารถมายิมหรือว่าไม่ต้องมายิมก็ได้แต่ออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องอะ
อืม ทุกคนมันก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันเนาะ
อืม
บางคนอาจจะมีเวลาว่างที่มากกว่าคนอื่นหรือว่า การงานที่สามารถจัดเวลาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อือหือ
สำหรับบี้อะครับก็จะจัดเวลาการทำงานเป็นช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆเสียมากกว่า
อืม
แล้วก็จะให้การออกกำลังกายเนี่ยอยู่ช่วงเช้า
อืม
เราก็จะทำทุกอย่างให้เสร็จเลยก่อนสักประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
หลังจากนั้นเราก็จะเป็นการเริ่มทำงานแล้ว
อืม
โอเค
ใช่ ในทุกๆเกือบๆทุกวันยกเว้นวันไหนที่งานยุ่งจริงๆแล้วก็จะ balance นะครับว่าการออกกำลังกายของบี้อะก็จะคือวันในวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์เนี่ย จะทำงานเป็นหลัก
อืม
อืมใช่
อื
อืมๆๆๆแล้ว
มค่ะ
โกะอะ
ของโกะเนี่ยคือทำงานผ่านแอปพลิเคชันอยู่แล้ว
อืม
โอเค
ก็คือโกะก็จะแบ่งเวลาช่วงเช้าเป็นการออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็คือออกกำลังกายเสร็จก่อนเที่ยง แล้วช่วงบ่ายก็คือไปทำธุระส่วนตัวก็งานก็คือจะทำเนี่ยไปด้วย
อือๆ
เออก็คือทำผ่านแอปพลิเคชันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเวลาเท่าไร อะฮะแต่ว่าจะเลือกเป็นช่วงเช้านะมันรู้สึกสดชื่นเนาะ
ใช่
เวลาเราออกกำลังกายตอนเช้า fresh
เหมือนเป็นการ ส ตาร์ตวันที่ด
เออ
วันที่
ใชี
อืมๆๆ
อืม
่
นี่ก็ชอบออกช่วงเช้าเหมือนกันรู้สึกว่าตื่นมาแล้วเราได้ไปใช้กำลังได้ไป
อืม
ทำอะไรที่มันมีความสุขอะ
เออ
อะฮะ
แล้วอีกทั้งวันมันก็จะมีความสุขไปเลย
เหมือน Endorphin มันหลั่งอะไรประมาณ
อื ม
อืม
นี้
ใช่นะ
ใช่
โอเค
เกี่ยว
ใช่ๆๆ
โอเค
เป็นเหมือนกัน
อย่างพวกเราอะได้มาเจอกัน
อืม
เพราะว่าเรามาเวลาเดียวกัน
ใช่
อืมๆใช่
มันก็จะมีเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะมาตอนเย็น
<chuckles>
อืม
อา
เคยออกกำลังกายตอนเย็นไหมฟีลจะเป็นแบบยังไง
ก็เคยนะเพราะว่าวันไหนที่เทรนเนอร์เขาไม่ได้ว่างช่วงเช้าแต่นานๆทีอะไปช่วงเย็น
อือฮึ
ก็ feel เหรอคนก็จะเยอะกว่าเดิมคนก็จะเยอะกว่าช่วง
มันจะแน่นเนาะ
คนเยอะกว่าใช่
เช้า
เออ
ไหม
ใช่วุ่นอาจจะวุ่นมีความวุ่นวายมากขึ้น
วุ่นๆหน่อย ก็เป็นธรรมดาเนาะเออๆ
เออเพราะว่าเป็นช่วงที่คนเขาว่างกัน
อืม
เออ
อืม
อืม
เขาอาจจะแบบทำงานเสร็จแล้วค่อยไปยิมอะไรอย่างงี้
ใช่
อืมอืม
ซึ่งตรงเนี้ยเราอะมองว่าจริงๆจะไปช่วงไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ
อืม อืม
ได้
ก็ถือว่าได้ไปก็ได้ออกอะก็คือโอเค
อืม
อืม
มี
แล้ว
คนรู้จักบางคนที่เขาทำงานจนเลิกแบบ2-3ทุ่มอะ
อือฮึ
เสร็จงานเขายังไปนะ
อืม ก็ยังมาเนาะ
ใช่เขาก็ยัง
เออ
อืม
ไปอืมเพราะเดี๋ยวเนี้ย fitness หรือว่ายิมเนี่ยมันเปิดกันบางที่
อืม
24 ชั่วโมง
เปิด24 ชั่วโมงอืม
24 ชั่วโมงตี2ตี
เออ
สละเวลาใช่
3ตี 4ก็ยัง
สัก1 ชั่วโมงเนาะ
ยังมีคนไปใช่ไหมเออ
สัก1 ชั่วโมงมันลองดูอะมันมีความสุขขึ้นจริงๆในชีวิตกับการ
เนาะ
เนาะ
ไปยิมอืม
ใช่
เห็นความเปลี่ยนแปลง
อืมๆๆ
โอเคค่ะ
อืม
อันเนี้ยเราก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างถ้าแบบได้เริ่มต้นน่ะ
อืม อืม
เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเราจะต้องแบบอะไรนู่นนี่อะ
อืมๆ
ค่อยๆทำไปทุกๆ
อืม
ๆอืม
วันให้มันรู้สึกว่าเป็นนิสัยของเรา
อืม
มันก็ทำได้
อืม
ใช่แล้วมันก็จะไม่
ใช่
อืมๆ
เครียดด้วย
ใช
อื่ มๆ
ๆโอเค ก็คือปรับให้เหมาะกับชีวิตของเราเนาะ
ใช
อืม่
โอเคค่ะ
อือฮึ
งั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ
โอเค
อือฮึ
เดี๋ยวเราก็คงจะจบ EP นี้กันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวขอให้แขกรับเชิญของเราค่ะช่วยปิดรายการหน่อยนะ
<chuckles> ได้ครับยังไงก็ฝากกด
<chuckles>
Subscribe นะครับให้กับทางช่องยูทูบของเราด้วยแล้วก็ podcast Spotify แล้วก็ใน Instagram ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับฟังจนจบ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า
ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะมาติดตามเราอีกนะ
<chuckles>
episode หน้า
เออ
เข้ามาฟังกันเยอะๆนะ
โอเค
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ย